ความเร้นลับอันหนึ่งที่ลูกหลานอาจไม่เคยได้ล่วงรู้ก็คือ ช่วงเวลาของเทพยดาชั้นจตุมหาราชิกา1วัน เท่ากับเวลาในโลกมนุษย์50ปี เทพชั้นจตุมหาราชิกานี้เองที่มีพลังงานเชื่อมกระแสมาถึงเทพประจำตัวของมนุษย์แต่ละคน และเทพประจำตัวมนุษย์นี้ก็อยู่ในเทวปริษัทแห่งชั้นจตุนี้ด้วย การเปลี่ยนแปลงของเทพก็เช่นเดียวกับของมนุษย์ กล่าวคือ มนุษย์มักสามารถอยู่กับสถานที่ใดที่หนึ่งได้ภายใน1วัน โดยไม่เคลื่อนย้ายตนเองไปสถานที่อื่น แต่ถ้าพ้นจาก1วันแล้ว การเคลื่อนย้ายก็ย่อมมีตามความจำเป็น เช่นความจำเป็นของภารกิจ ความที่ไม่สามารถจำเจอยู่กับจุดตำแหน่งเดิม ห้องหับเดิมๆ สถานที่เดิมๆได้เป็นต้น เทพในชั้นจตุมหาราชิกาก็เป็นเช่นนั้น ดังนั้นเมื่อ1วันสิ้นสุดลง เทพจะต้องเคลื่อนขันไป มีเทพน้อยองค์นักจักคงอยู่ที่เดิม แต่จักมีเทพองค์ใหม่ หรือพลังเทพแบบใหม่มาแทนที่ เพื่อพิทักษ์รักษาธาตุขันธ์ของมนุษย์หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของมนุษย์ผู้นั้น สร้างสมไว้มากพอที่จะดึงดูดพลังแห่งเทพได้หรือหาไม่ มากน้อยเพียงใด มีคุณภาพสูงหรือต่ำเพียงใด ฉะนั้นในช่วงอายุของมนุษย์ที่ผ่านสู่กึ่งศตวรรษ 50 ปี ถือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญยิ่งนัก แต่แล้วก็ยังมีช่วงเพลาย่อย คือช่วงอายุ 25 ปีอันเรียกว่าเบญจเพสนั่นอีก อันว่าช่วงเบญจเพสนี้ก็ถือว่าเป็นครึ่งวันขององค์เทพชั้นจตุ แต่เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงอิริยาบถขององค์เทพประจำตัวมนุษย์ ซึ่งย่อมทำให้ดวงชะตาวาสนาของมนุษย์เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งเช่นกัน ขอให้ลูกหลานจงพิจารณาตัวอย่างที่หลวงปู่ใหญ่ จักสาธกอธิบาย ดังต่อไปนี้ หากก่อนอายุ 50 มนุษย์ผู้นั้น วาสนาชะตาชีวิตดีเป็นส่วนใหญ่ ทั้งนี้ก็เพราะบุญชาติปางก่อนสั่งสมมาดี เมื่อผ่านวัย 50 ไปแล้ว ดวงชะตาวาสนาตกต่ำ เพราะก่อนหน้าวัย 50 นั้น สั่งสมบุญไว้น้อย ตกอยู่ในความประมาท ฉะนั้นช่วง1วันของสวรรค์ชั้นจตุ ถือเป็นช่วงแห่งการสั่งสมบุญที่สำคัญยิ่งนักนะลูกหลานเอ๋ย สารพิสุทธิ์เหนือทิพย์จากหลวงปู่เทพโลกอุดร วิธี วิถี เนื้อหา ในการบอกกล่าวธรรมพิสุทธิ์แก่ลูกหลาน ในทางสาธารณะแล้วไซ หลวงปู่จำเป็นต้องปรับให้มาเป็นกลางที่สุด เพื่อให้เข้ากันกับลูกหลานทุกคนทุกท่าทุกขันได้ แต่ทว่าในทางลึกล้ำจำเพาะตนในแต่ละบุคคล เมื่อลูกหลานศึกษาปริยัติถูกต้องถี่ถ้วนพอสมควรแล้ว จากนั้นเมื่อน้อมภาวนาถึงหลวงปู่ใหญ่แล้วไซ ลูกหลานจักได้คำตอบจำเพาะตนเป็นปัจจัตตัง เพื่อนำไปปฏิบัติให้เข้าถึงปฏิเวทพิสุทธิ์แท้ได้ แต่ก็ต้องเน้นย้ำแก่ลูกหลานว่า ลูกหลานต้องศึกษาปริยัติอย่างถูกต้องสมบูรณ์ตามสมควรเสียก่อน ถ้ายังศึกษาปริยัติไม่ถูกต้องครบถ้วนตามสมควรแล้วไซ ลูกหลานยังไม่สามารถพบหลวงปู่ตัวจริงในญาณในฌานได้ ถ้าบุ่มบ่ามมาดหมายจักพบให้ได้ ใจร้อนรนเร่งหวังผล อาจเป็นมารปลอมมาทำให้ลูกหลานวิปลาสได้ ต้องขอเตือนไว้เป็นประการสำคัญ สำหรับปริยัติที่ถูกต้องนั้น รากฐานต้องเกิดจากจิตไม่ยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นตัวเป็นตน หรือไม่มีทิฏฐิแก่กล้า ไม่เอาตัวตนของตนเป็นที่ตั้ง จึงจักแสวงหาพบปริยัติที่ถูกต้องได้ เนื้อหาแห่งปริยัติที่ถูกต้องนั้น หากลูกหลานยังหาที่ไหนไม่พบ จงน้อมจิตรับรู้สารเหนือทิพย์จากหลวงปู่ใหญ่ณที่นี้ไปก่อนเถิด แม้สารเหนือทิพย์จากหลวงปู่ใหญ่ณที่แห่งนี้ เป็นสารสาธารณะก็จริง แต่เป็นสารที่ตั้งเข็มมุ่งแนวโน้มไปสู่สารปัจจัตตังได้ในลำดับต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นสารพิเศษแตกต่างจากตำรับตำราหนังสือหนังหา หรือคำเทศนาโดยทั่วๆไป เป็นสารที่ระเบิดอวิชชาหรือนิวรณ์ที่บังใจแก่ลูกหลานทุกคนได้ ต้องติดตามอย่างสม่ำเสมออย่าได้คลาดเคลื่อน เพื่อกำกับดวงจิต เพื่อความซาบซึ้งแก่ดวงจิต เพื่อความสุขลึกซึ้งแก่ดวงจิต ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนในขั้นพื้นฐานเบื้องต้น ถัดจากขั้นพื้นฐานนี้ไป เมื่อลูกหลานมุ่งจิตสู่การปฏิบัติตามสารพิสุทธิ์ พร้อมทั้งน้อมจิตด้วยสักการะล้ำลึกต่อหลวงปู่ใหญ่แล้วไซ อานิสงส์พิเศษสุดยิ่งล้ำ ย่อมจักเกิดแก่ลูกหลานทุกคนทุกรูปทุกนามอย่างแน่แท้แน่นอนละลูกหลานเอ๋ย ลูกหลานถาม กราบหลวงปู่ใหญ่ด้วยความเคารพบูชาสูงสุด ลูกสงสัยมานานจิตแบบไหนที่ทำบุญทำทาน ศีลภาวนาแล้ว ทำให้จิตยกระดับสูงส่งขึ้นได้จริงๆ เจริญรุ่งเรืองทางโลกก็เป็นไปได้ ในทางธรรมไปถึงพระนิพพานก็เป็นไปได้ กราบขออภัยสำหรับคำถาม หลวงปู่ใหญ่ตอบว่า จิตว่าง ความยึดมั่นถือมั่นมีน้อยอย่างยิ่ง เป็นพื้นฐานเบื้องต้นอยู่ก่อนแล้ว จึงนับว่าเป็นจิตที่มีคุณสมบัติสั่งสมบุญได้ ฉะนั้นก่อนทำบุญก่อนสั่งสมบุญ ลูกหลานสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องฝึกจิตให้ว่าง มีความยึดมั่นถือมั่นเหลือน้อยที่สุดซะก่อนนะลูกหลานเอ๋ย ความยึดมั่นถือมั่นนี้ก็เช่นความยึดมั่นที่ว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ทำบุญนี้ บุญนี้เป็นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคนดี ข้าพเจ้าเป็นคนทำความดีอย่างนี้เป็นต้น ความยึดมั่นถือมั่นเช่นนี้ ต้องกำหนดจิตไว้หลีกหนีให้ไกล อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเลย ต่อมาบุญที่สั่งสมไว้จึงจักสามารถชำระจิตว่างนั้นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ทานชำระความโลภ ศีลชำระความโกรธ ภาวนาชำระความหลง ก่อเกิดพลานิสงส์ ขับดันหนุนเสริมส่งจิตให้ยกระดับปรับภพภูมิสูงส่งยิ่งขึ้น สู่ความจำเริญทางโลกอย่างถูกต้องสมบูรณ์ สู่ความรุ่งเรืองทางธรรมไปสู่พระนิพพานแน่แท้ กระบวนการแห่งบุญ กระบวนการแห่งจิต ที่จะก่อเกิดอานิสงส์ให้จำเริญทางโลก ให้รุ่งเรืองทางธรรม ไปถึงพระนิพพานแน่แท้เป็นเยี่ยงนี้นะลูกหลานเอ๋ย